มาเพิ่มเสน่ห์สาวๆกันนะคะ หมวกม้งทรงเสน่ห์นะคะ ใบนี้มีลูกปัดพลิ้วๆนะคะ สีพาสเทลค่ะ ลูกปัดสีพาสเทลนะคะ ริบบิ้นรอบศีรษะนะคะ จะเป็นสีชมพูนะคะ สลับสีม่วงสีขาวนะคะ น่ารักมากๆ โครงหมวกเป็นฟองน้ำนุ่มๆเบาๆนะคะ สามารถยืดหยุ่นได้ค่ะ รอบศีรษะ 22 นิ้วนะคะ ลูกปัดนะคะ สีพาสเทล สีฟ้า สีใส สีม่วงอ่อนนะคะ น่ารักน่ารัก ผ้าที่เห็นก็จะเป็นผ้าทอนะคะ ลายของม้งนะคะ จะเป็นลายสไตล์ของชาวม้งนะคะ ข้างในบุด้วยฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำบุผ้าสีดำรอบๆนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางของหมวกด้านในนะคะ ที่สวมหัวคือ 6.5 นิ้วนะคะ สามารถยืดหยุ่นได้นะคะ นิ่มๆค่ะ เอาไปใส่ถ่ายรูปนะคะ เป็น prop สวยๆค่ะ น่ารักมากๆ เสริมเสน่ห์ค่ะ หมวกทรงเสน่ห์นะคะ ใส่งานปาร์ตี้งานแฟนซีก็ได้นะคะ เพิ่มเสน่ห์ให้กับสาวๆค่ะ กดสั่งซื้อได้เลยนะคะ มาเพิ่มเสน่ห์สาวๆกันนะคะ หมวกม้งทรงเสน่ห์นะคะ ใบนี้มีลูกปัดพลิ้วๆนะคะ สีพาสเทลค่ะ ลูกปัดสีพาสเทลนะคะ ริบบิ้นรอบศีรษะนะคะ จะเป็นสีชมพูนะคะ สลับสีม่วงสีขาวนะคะ น่ารักมากๆ โครงหมวกเป็นฟองน้ำนุ่มๆเบาๆนะคะ สามารถยืดหยุ่นได้ค่ะ รอบศีรษะ 22 นิ้วนะคะ ลูกปัดนะคะ สีพาสเทล สีฟ้า สีใส สีม่วงอ่อนนะคะ น่ารักน่ารัก ผ้าที่เห็นก็จะเป็นผ้าทอนะคะ ลายของม้งนะคะ จะเป็นลายสไตล์ของชาวม้งนะคะ ข้างในบุด้วยฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำบุผ้าสีดำรอบๆนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางของหมวกด้านในนะคะ ที่สวมหัวคือ 6.5 นิ้วนะคะ สามารถยืดหยุ่นได้นะคะ นิ่มๆค่ะ เอาไปใส่ถ่ายรูปนะคะ เป็น prop สวยๆค่ะ น่ารักมากๆ เสริมเสน่ห์ค่ะ หมวกทรงเสน่ห์นะคะ ใส่งานปาร์ตี้งานแฟนซีก็ได้นะคะ เพิ่มเสน่ห์ให้กับสาวๆค่ะ กดสั่งซื้อได้เลยนะคะ มาเพิ่มเสน่ห์สาวๆกันนะคะ หมวกม้งทรงเสน่ห์นะคะ ใบนี้มีลูกปัดพลิ้วๆนะคะ สีพาสเทลค่ะ ลูกปัดสีพาสเทลนะคะ ริบบิ้นรอบศีรษะนะคะ จะเป็นสีชมพูนะคะ สลับสีม่วงสีขาวนะคะ น่ารักมากๆ โครงหมวกเป็นฟองน้ำนุ่มๆเบาๆนะคะ สามารถยืดหยุ่นได้ค่ะ รอบศีรษะ 22 นิ้วนะคะ ลูกปัดนะคะ สีพาสเทล สีฟ้า สีใส สีม่วงอ่อนนะคะ น่ารักน่ารัก ผ้าที่เห็นก็จะเป็นผ้าทอนะคะ ลายของม้งนะคะ จะเป็นลายสไตล์ของชาวม้งนะคะ ข้างในบุด้วยฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำบุผ้าสีดำรอบๆนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางของหมวกด้านในนะคะ ที่สวมหัวคือ 6.5 นิ้วนะคะ สามารถยืดหยุ่นได้นะคะ นิ่มๆค่ะ เอาไปใส่ถ่ายรูปนะคะ เป็น prop สวยๆค่ะ น่ารักมากๆ เสริมเสน่ห์ค่ะ หมวกทรงเสน่ห์นะคะ ใส่งานปาร์ตี้งานแฟนซีก็ได้นะคะ เพิ่มเสน่ห์ให้กับสาวๆค่ะ มาเพิ่มเสน่ห์สาวๆกันนะคะ หมวกม้งทรงเสน่ห์นะคะ ใบนี้มีลูกปัดพลิ้วๆนะคะ สีพาสเทลค่ะ ลูกปัดสีพาสเทลนะคะ ริบบิ้นรอบศีรษะนะคะ จะเป็นสีชมพูนะคะ สลับสีม่วงสีขาวนะคะ น่ารักมากๆ โครงหมวกเป็นฟองน้ำนุ่มๆเบาๆนะคะ สามารถยืดหยุ่นได้ค่ะ รอบศีรษะ 22 นิ้วนะคะ ลูกปัดนะคะ สีพาสเทล สีฟ้า สีใส สีม่วงอ่อนนะคะ น่ารักน่ารัก ผ้าที่เห็นก็จะเป็นผ้าทอนะคะ ลายของม้งนะคะ จะเป็นลายสไตล์ของชาวม้งนะคะ ข้างในบุด้วยฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำบุผ้าสีดำรอบๆนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางของหมวกด้านในนะคะ ที่สวมหัวคือ 6.5 นิ้วนะคะ สามารถยืดหยุ่นได้นะคะ นิ่มๆค่ะ เอาไปใส่ถ่ายรูปนะคะ เป็น prop สวยๆค่ะ น่ารักมากๆ เสริมเสน่ห์ค่ะ หมวกทรงเสน่ห์นะคะ ใส่งานปาร์ตี้งานแฟนซีก็ได้นะคะ เพิ่มเสน่ห์ให้กับสาวๆค่ะ กดสั่งซื้อได้เลยนะคะ มาเพิ่มเสน่ห์สาวๆกันนะคะ หมวกม้งทรงเสน่ห์นะคะ ใบนี้มีลูกปัดพลิ้วๆนะคะ สีพาสเทลค่ะ ลูกปัดสีพาสเทลนะคะ ริบบิ้นรอบศีรษะนะคะ จะเป็นสีชมพูนะคะ สลับสีม่วงสีขาวนะคะ น่ารักมากๆ โครงหมวกเป็นฟองน้ำนุ่มๆเบาๆนะคะ สามารถยืดหยุ่นได้ค่ะ รอบศีรษะ 22 นิ้วนะคะ ลูกปัดนะคะ สีพาสเทล สีฟ้า สีใส สีม่วงอ่อนนะคะ น่ารักน่ารัก ผ้าที่เห็นก็จะเป็นผ้าทอนะคะ ลายของม้งนะคะ จะเป็นลายสไตล์ของชาวม้งนะคะ ข้างในบุด้วยฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำบุผ้าสีดำรอบๆนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางของหมวกด้านในนะคะ ที่สวมหัวคือ 6.5 นิ้วนะคะ สามารถยืดหยุ่นได้นะคะ นิ่มๆค่ะ เอาไปใส่ถ่ายรูปนะคะ เป็น prop สวยๆค่ะ น่ารักมากๆ เสริมเสน่ห์ค่ะ หมวกทรงเสน่ห์นะคะ ใส่งานปาร์ตี้งานแฟนซีก็ได้นะคะ เพิ่มเสน่ห์ให้กับสาวๆค่ะ กดสั่งซื้อได้เลยนะคะ เว็บไซต์ anna46.com ค่ะ